والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم زدنا علما، اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آمين. <clears throat> وقال تعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. <clears throat> صدق الله العظيم. เมื่อวานนี้เราได้ค้างคาอยู่ในประเด็นนะ ของหมวดหนึ่งในเรื่องของการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะนั่นก็คือประเด็นที่ว่าด้วยเรื่องของฟัดลุลมัสยิดี นะเกี่ยวกับความประเสริฐ ความเลอเลิศ หรือ ความนะประเสริฐของสถานที่ นะที่สำคัญที่สุดที่ใช้ในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือมัสยิด นะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการต่อยอดนะในเรื่องราวการอธิบาย สิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับมัสยิดนะภายใต้องค์การแห่งอัลกุรอานที่ได้ค้างคาเมื่อวาน นะเราหยุดที่ นะแวะอยู่ที่ประเด็นของอายะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึง การอิสราอ์มิอราจของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในอายะห์ที่ว่าซุบฮานัลลซีอัสราบิอับดิฮิไลลัมมินัลมัสยิดิลฮารามอิลัลมัสยิดิลอักศัลลซีบารักนาฮาวละฮ์ ลินุริยะฮูมินอายาตินาอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลบะซีร โองการนี้เป็นโองการนะ ที่ระบุถึงสิ่งอัศจรรย์ <coughs> ที่เคยเกิดขึ้นในสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นคือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นำพาบ่าวของพระองค์นั้น เดินทางเข้าสู่พระองค์ ซึ่งการอิสรอการมิอรอจของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นปรากฏการณ์ที่ เอ่อมัคลูก คนหนึ่งที่มีความใกล้ชิดต่อพระผู้เป็นเจ้ามากที่สุด ซึ่งมันเป็นความมากที่สุดของความใกล้ชิดที่ไม่มีใครเคย ได้ใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺตะอาลามากถึงขนาดนี้มาก่อน แม้กระทั่งจิบรีล หรือแม้กระทั่งท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามที่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างเป็นมนุษย์คนแรกเนี่ย ก็ยังไม่มีโอกาสในการที่จะเข้าเฝ้าอัลลอฮฺตะอาลาได้อย่างใกล้ชิดเหมือนกับการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ใกล้ชิดพระองค์ในค่ำคืนของการอิสรอมิอรอจ นะ ซึ่งเมื่อวานนี้ได้ทำการหยิบยกคำอธิบาย สำนวนของคำที่ถูกระบุในอายะห์นี้ นะซุบฮานัลลซีอัสรอบิอับดิฮิว่าทำไมจะต้องใช้คำว่าอับดิฮิในการเดินทางครั้งนี้ นั่นก็เพราะว่า เมื่อคนคนหนึ่ง ยังติดอยู่กับตำแหน่งยังติดอยู่กับสิ่งที่มันเป็น สมมุติบัญญัติของโลกใบนี้ นะไม่มีวันที่เขาจะเดินถึงกับอัลลอฮ์ไม่มีวันที่เขาจะเข้าถึงอัลลอฮ์ วันไหนล่ะที่คนคนหนึ่งจะเข้าถึงกับอัลลอฮ์ตะอาลาอย่างมากที่สุดก็คือเมื่อวันที่คนคนหนึ่งเป็นอับดีฮิ ไม่เป็นผู้รู้ไม่เป็นอาลิมไม่เป็นนักวิชาการไม่เป็นนักการเมือง ไม่เป็นคนมีเกียรติไม่เป็นผู้ที่มีตระกูลไม่เป็นอะไรไม่มีอะไรอยู่ในตัวของเขาเหลือแต่สิ่งเดียวก็คือความเป็นอุบูดียะห์ความเป็นทาสแห่งพระองค์ เมื่อนั้นเมื่อเดินเข้าสู่ความเป็นทาสของพระองค์ ปลดแล้วซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อนั้นก็จะถึงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือนัยยะที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใต้คำที่ถูกระบุในในอายะที่อัลลอฮ์กล่าวถึงการอิสรามิรอจ และหนึ่งคำเมื่อวานที่เราแวะกันก็คือคำว่าไลลันก็คือเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลากลางคืน ซึ่งก็ได้อธิบายให้เราทั้งหลายได้เข้าใจแล้วว่าเวลากลางคืนหรือยามวิกาลนั้นเป็นเวลาที่เหมาะสมและก็ง่ายที่สุดกับการเดินเข้าสู่อัลลอฮ์หรือเหมาะสมและก็ง่ายที่สุดกับการที่จะเป็นสหายกับชัยฏอน สิ่งดีๆก็ถูกกำหนดให้กระทำในเวลากลางคืนความชั่วร้ายก็ คือสิ่งที่ถูกปูทางให้มันง่ายขึ้นให้มันสะดวกขึ้นในเวลากลางคืนเช่นเดียวกัน ฉะนั้นทีนี้การเดินทางของเราจะไปสู่อัลลอฮ์หรือจะไปสู่นรกชัยฏอนมันก็ขึ้นอยู่กับว่าพฤติกรรมในเวลากลางคืนเนี่ยเราใช้มันกับอะไร นะเราใช้มันกับสิ่งใด จะทำดีก็ดีได้สุดไปเลยจะทำชั่วก็ชั่วได้สุดไปเลยเพราะเวลากลางคืนเป็นเวลาที่ลับสายตาคนนะทุกอย่างมีความพร้อมไปเสียทั้งหมดนะ เลยทำให้เวลากลางคืนนี้เป็นเวลาที่เข้าเฝ้าอัลลอฮ์ในการอิสรามิรอจนะ อ่าทีนี้เรามาดูต่อไป มินัลมัสยิดิลฮารอมิอิลัลมัสยิดิลอักซอ การเดินทางครั้งนี้เนี่ยเริ่มต้นจากมัสยิดิลฮารอมอัลลอฮ์ใช้คำว่ามัสยิดิลฮารอมอิลัลมัสยิดิลอักซอ เป็นการเดินทางที่เริ่มต้นมินตรงนี้เขาเรียกมินลิลอิบติดะ เวลาที่เราเจอในภาษาอาหรับคำว่ามินมาคู่กับคำว่าอีลา เริ่มจากคำว่ามินสักแป๊บหนึ่งมีคำว่าอีลามาเนี่ย ฮุกกลมได้เลยว่ามินตัวนี้เขาเรียกมินลิลอิบติดะ แล้วก็อีลาตัวนี้เป็นอีลาลิลอินติฮา ซึ่งความหมายของมินมีหลายความหมายซึ่งเราก็ได้เรียนไปแล้วในชะเราะห์ของมาตันอัจรุมียะห์นะ ฉะนั้นจึงต้องแปลว่าเริ่มต้นการเดินทางจากมัสยิดิลฮารอมอิลัลมัสยิดิลอักซอไปสิ้นสุดการเดินทางไปยังมัสยิดิลอักซอนะก็คือมัสยิดหลังหนึ่ง นะที่ได้ถูกสร้างอยู่ที่ประเทศปาเลสไตน์ก็คืออยู่ที่เมืองเยรูซาเล็มนะสถานที่ตรงนั้น เป็นอัลกิบละตุลอูลาลิลอิสลามเป็นกิบละห์แรกนะ เคยทราบหรือเปล่าว่าก่อนหน้านี้หลังจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญชาเรื่องการละหมาดมาเนี่ยนะ ในช่วงแรกของการละหมาดเนี่ยเราไม่ได้หันทิศมายังกิบละห์ ก็คือกะบะห์ในตอนต้นไม่ใช่ ประมาณสิบหกเดือน หรือสิบแปดเดือน ประมาณปีกว่าๆในช่วงแรกหลังจากที่การละหมาดได้ถูกบัญญัติเนี่ยมุสลิมในตอนนั้นหันหน้าไปยังมัสยิดิลอักซอ ซึ่งเป็นกิบละห์เดียวกับกิบละห์ของชาวยิวในสมัยนั้น และละหมาดอยู่ตั้งปีกว่าไปทางมัสยิดุลอักซอ ภายหลังจากนั้นโองการหนึ่งแห่งอัลกุรอานได้พระราชทานลงมาก็คือกัดนารอตะกัลลุบะวัจฮิกะฟิสสมาอิฟะลานุวัลลิยันนะกะกิบละตันตัรฎอฮาฟะวัลลิวัจฮะกะชะตรัลมัสยิดิลฮารอม พออายะนี้ประทานลงมาปุ๊บ ได้เปลี่ยนกิบละห์จากมัสยิดอักซอไปยังมัสยิดุลฮารอม นะนะ ฉะนั้นมัสยิดฮารอมนั้นจึงเป็น ศาสนสถานที่มีความสำคัญในอิสลามเป็นสถานที่ที่บรรดานบีบรรดาอัมบียะเนี่ยวนเวียนอยู่ตรงนั้นนับหมื่นนับแสนท่านเลยทีเดียว นะ